สาธุดังๆสาธุ สาธุ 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 ไปครับ ตุ๊กตา โอ้ตุ๊กตา สาธุดังๆสา สาธุ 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 สาธุ
พี่คะ
เออเอาเอาหลวงปู่เอาเอาไหนให้หลวงปู่ อันนี้ยกสาธุ
ลูกลูกแก้วมาหย่อนบาทได้เลยลูกแก้วใครมีลูกแก้วมาหย่อนบาทบาทอยู่ซ้ายมือหน้าพระศิวลี
หนองคายสาธุ สาธุ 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 คันนี้หลวงปู่ สาธุ
ส่งลูกตัวเด้อสาธุ
สาธุ สาธุ อ้าวหลวงปู่ จะเดินทาง นะครับหลวงปู่จะเดินทาง
เออรถ
ไปที่วัดหลวงปู่เวิร์น
อ๋อหลวงปู่ไปหลวงปู่วนโอเคเดี๋ยวแพรไป
นะครับไปที่วัดหลวงปู่เวิร์น
อ่ะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
เอาโยมกราบลาหลวงปู่พร้อมกันอารังสัมมาสัมพุทโธ
สา สัมมาสัมพุทโธ
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิกราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา
ทะเบียนรถคือสามเก้าแปดเก้านะคะ
มิกราบ ให้โยมทุกคนร่ำรวยเป็นเศรษฐี ให้ ญาติโยมทุกคนหมดนี้
สาธ
ให้ญาติโยมทุกคนโชคด
ุ สาธ
ี สาธุดังๆไม่มีหนี้ตลอดไป
ุ สาธุชื่นใจ เอ่อ ทีนี้โยมคนไหนที่ ยังไม่กลับหรือว่าภาพพระไตร
อ่าสาธุสาธุเดี๋ยวหลวงปู่ไปหลวงปู่เวิร์นนะ
นะ ของหรือว่าใครยังไม่กลับโยม